สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชีวิตพลิกขั้นสุด สุดยอดแรงบันดาลใจ จากเด็กยกลังเบียร์ในวันนั้น สู่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ สุดยอดแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน จากเด็กยกลังเบียร์วัย 24 ปีในวันนั้น ชีวิตพลิกขั้นสุด สู่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายๆคนเป็นอย่างมาก เมื่อผู้ใช้ TikTok คุณแอสไซสกายเนลได้ออกมาโพสต์แชร์คลิปเล่าเรื่องเบื้องหลังความสำเร็จจากเด็กยกลังเบียร์กลายเป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้าน โดยภายในคลิปเผยว่าเคยยืนอยู่จุดที่พร้อมจะล้มละลาย เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า มีเพียงตัวเองที่เชื่อว่าฉันทำได้ ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์เล่าเรื่องราวกว่าจะมีวันนี้เริ่มต้นจากตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำตามความฝันของตัวเอง หลังจากนั้นก็กู้หนี้ยืมสินมาทั้งหมดก็ลุยเต็มที่ ตอนนั้นขอให้ได้มียอดจองหลังแรกไวๆ เพื่อจะได้มีเงินไปต่อหลังที่2 แต่ถ้าไม่มียอดจองทุกอย่างก็จบลงตรงนี้ เพราะไม่มีเงินไปต่อ โคตรเครียดและกดดันมากในตอนนั้น และแล้วก็ขายหมดเกลี้ยงทั้ง 12 หลัง เพียงระยะเวลาไม่กี่เดือน แล้วก็ผุดโครงการไปเรื่อยๆ หลังจากที่ได้รับการตอบรับที่ดี และมีเงินลงทุนต่อ ตอนนี้มีโครงการที่ 3 รออยู่ ซึ่งจะต้องทำให้สำเร็จอีกครั้ง เรียกว่าเป็นแนวทางการทำธุรกิจที่นอกจากจะมีความรู้ทุนทรัพย์แล้ว ยังต้องเชื่อมั่นในตัวเองด้วยว่าต้องทำได้ ขอปรบมือให้เจ้าของคลิปสุดยอดจริงๆค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ